ท่ามกลางป่าลึกของกัมพูชา ซากปราสาทหินขนาดมหึมายังคงตั้งตระหง่าน แม้กาลเวลาผ่านไปกว่าพันปี ปราสาทเหล่านี้ยังคงยืนหยัดดุจเงาของอารยธรรมที่เคยรุ่งเรือง แต่สิ่งที่ผู้คนยังคงตั้งคำถามคือ อาณาจักรขอมโบราณสร้างสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร ปราสาทสูงตระหง่าน หินนับล้านก้อนที่สลักอย่างประณีต คลองน้ำและอ่างเก็บน้ำที่เชื่อมโยงดินแดนกว้างใหญ่ ทั้งหมดเกิดขึ้นในยุคที่โลกตะวันตกยังอยู่ในความมืดมนของยุคกลาง พวกเขามีความรู้ใด มีเทคโนโลยีใด ที่ทำให้จักรวรรดินี้สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ ซึ่งโลกสมัยใหม่ยังไม่อาจไขปริศนาได้จนถึงทุกวันนี้ หากนครวัดคือหัวใจทางศาสนา บารายก็คือหัวใจแห่งชีวิตของอาณาจักรขอม บารายคืออ่างเก็บน้ำขนาดมหึมา บารายตะวันออกกว้าง เจ็ด กิโลเมตร ยาว หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร บารายตะวันตกใหญ่ยิ่งกว่า กว้าง แปด กิโลเมตร ยาว สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร พื้นที่รวมครอบคลุมมากกว่าทะเลสาบบางแห่งในยุโรป น้ำในบารายไม่ได้ถูกเก็บไว้เฉยๆ แต่ถูกควบคุมอย่างซับซ้อน ผ่านเครือข่ายคลอง ฝายและประตูน้ำที่เชื่อมโยงไปยังทุ่งนาและชุมชน หล่อเลี้ยงผู้คนหลายแสนชีวิต นักโบราณคดีเชื่อว่านี่คือเครือข่ายชลประทานที่ล้ำหน้าที่สุดของโลกในยุคพศ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ระบบนี้ทำให้อาณาจักรขอมสามารถปลูกข้าวได้ตลอดทั้งปี และรองรับประชากรนับล้านคน แต่คำถามสำคัญคือพวกเขาคำนวณความลาดชันได้อย่างไร ในพื้นที่ราบกว้างใหญ่ที่สายตาแทบไม่อาจบอกความสูงต่ำ บารายยังสามารถรักษาระดับน้ำได้สม่ำเสมอ ทั้งที่ไม่มีเครื่องจักร ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีอุปกรณ์วัดระดับอย่างสมัยใหม่ นี่คือปริศนาที่โลกยังไม่อาจหาคำตอบได้ เพราะแม้แต่ในยุคปัจจุบัน การสร้างระบบชลประทานขนาดมหึมาเช่นนี้ ก็ยังเป็นเรื่องยากยิ่ง เทคโนโลยีในการวางผัง การคำนวณและการก่อสร้าง ได้สูญหายไปกับกาลเวลา เหลือไว้เพียงร่องรอยของภูมิปัญญาที่บอกเราเพียงว่า อาณาจักรขอมไม่ได้เป็นเพียงมหาอำนาจทางการเมือง แต่คือมหาอำนาจทางวิศวกรรมที่โลกต้องยอมรับ